แม่ทัพกุ้งผมถามอีกนิดหนึ่งว่า ผมก็ฟังจากอดีตแม่ทัพหลายท่านนะในพื้นที่ภาคสองเนี่ย ท่านบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเขมรไม่หยุดเนี่ย ก็ต้องทำลายล้างให้เขารู้สึกว่าเขา ยอมจำนนยอมแพ้ ในเรื่องของสมมติว่าทำลายแหล่งคาสิโนทั้ง อาจจะเอาตึกสองตึกให้เป็นเยี่ยงอย่างให้ดูเป็นต้นแบบ อาจจะบอกว่าเขียนเสือให้วัวกลัวนะก็ใช่เราต้องเอาจริงแล้วทำให้เขาเราจริงกับการจัดการปัญหาที่ไม่ถูกต้องเนี่ยอันนี้มันจะทำให้รู้สึกว่า กัมพูชา น่าจะพร้อมจะเจรจามากขึ้นไหมครับ
ตัวนี้เป็น
ถามในมุมมองเฉยนะครับท่าน ก็เป็นความคิดของ อดีตแม่ทัพหลายท่านพูดเรื่องอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมาถามท่านต่ออันนี้เป็นการ ถกกันเฉยๆนะครับท่านครับ ไม่ใช่ไปละเมิดแม่ทัพท่านอื่นนะครับครับ
คือบางอย่างบริบทบางอย่างมันต้องดูโครงสร้างของกองทัพเราว่าเรากองทัพเรานี่
ครับ
นโยบายในการหลักก็คือ ป้องกันชายแดนป้องกันประเทศในที่ปไตย
อืม ครับ
เรา ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะเกิดเชิงรุกเข้าไปตอนในของประเทศใดๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างเราก็จะออกแบบในลักษณะนี้ไว้เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ประกอบกับสภาพแวดล้อมนี่ เราก็เคยคิดนะครับเรื่องนี้ที่เราจะตอบโต้หลังจากที่เขายิงที่หมายพลเรือนเรา
อืม อืม
การจะทำเข้าไป ในพื้นที่ที่คิดว่า จะเป็นแหล่งต้นทุนเงินทุนของรัฐบาลกัมพูชานี่
อืม ครับ
เพื่อที่จะเอาพวกนี้เป็นแหล่งเงินทุนมา สู้รบกับเรานี่
อา
เคยคิด แต่เมื่อเราหารือกับหลายฝ่ายแล้วเนี่ยในนั้นเราไม่รู้ว่ามีใครบ้าง
ครับ
มันอาจจะมีประชาชนของหลายๆประเทศไปอยู่ถูกหลอกไปอยู่
อืม
ไปทำสิ่งธุรกรรมผิดกฎหมายสีเทาคนจีนบ้างคนเกาหลีใต้ก็มีเห็นไหมครับ
อืม เออที่เขาไปเอากลับมาอืม
ถ้าเราใช้จรวดขนาดหนักลงตรงนั้น ผู้ที่เสียชีวิตก็คือพี่น้องเกาหลีใต้ส่วนหนึ่งแน่นอน
อืม
นี่คือเงื่อนไขที่มันจะตามมาถ้าเราทำลายตรงนั้น ทำลายได้ครับแต่ต้องมั่นใจว่าในนั้นไม่มีคน
อืม อืม
เพราะมันก็จะเป็นกระเพื่อมเพิ่มขึ้นมาว่า
อืม อืม
เราไปรังแกเขาโดยใช้อาวุธขนาดหนักแล้ว มันจะ
อืม
ที่เขมรเขาก็กองทัพอากาศเขาก็ไม่มี
อืม
รังแกเขาทุกรูปแบบ แล้วมันจะแบกกลับมาถึงรัฐบาลเราว่ารังแกเขาจนเกินกว่าเหตุหรือไม่
อืม
แล้วก็จะถูก UN ตำหนิ ว่าพลเรือนต่าง